โอ้โหอยู่เฉย มา กัดแล้ว กัดแล้ว ใหญ่ครับตัวนี้ เฮ้ยกัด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  โอ้โหตัวเล็กหรือเปล่าวะ อยู่ครับอยู่ เล่นกูซะนาน สวัสดีตอนเช้านะทุกคน นี้เราก็ แต่งตัวไปออกหมายกันนะฮะ ตกปลาช่อนนะ จะมาเดินนอนหน่อยนะท่านผู้ชม มาเจอหมายแล้วไม่ใช่แล้วนะ เดี๋ยว ตีกบยางไปก่อน ชันสั่นปันดากมา อะไรวะ การไล่กัดลูกปลา ไล่กัดลูกปลาอยู่ตรงโน้นท่านผู้ชม โอ้โหกัด โดนไหมเนี่ย โอ้โหกัดไม่โดนฮะ โอ้โหกัดอีกแล้ว ว้ายไม่โดนฮะ ขยับอีกนิดขยับอีกนิด เลาะตะลิง เลาะตะลิงโอ้โหกัดแล้ว โอ้โหกัดแล้วไปแล้วไปแล้ว โดนไหมปัด อยู่หรือเปล่า โอ้โห ลากเข้าป่า อะไรวะเนี่ย โอ้ หลุดไปแล้วฮะปลา มีอาการครับ ดันน้ำมาแล้วเปล่านะ ขับเซล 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 อุ้ยหลุด ปากมันงาบเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหกัดไม่โดนเบ็ด ใหญ่ซะด้วยเอาอีกไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมาลองเหยื่อยางดูนะคุณผู้ชมกบยางดู วันนี้มากับชุดสปินด้วย ตั้งใจมาเดินหนอนนะวันนี้ แต่มาเจอสภาพไม้แล้ว มันไม่ใช่ ดีนะโอ้ชุดกบยางมาด้วย ไม้ลกเกินครับ เมื่อกี้ก็ ไอตัวกันสวะไม่เปิดนะฮะ อดได้ตัวเลยใหญ่ด้วยครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไร โอ้โห อยู่เฉย มา ใส่แว่นเนี่ย แว่นครับท่านผู้ชม โห ตัวนี้ เกือบไม่โดนนะ กัดก็ไม่โดนนะ สวยครับ 2 ขีด 3 ขีด เก็บก่อน ปลาตัวแรก โอเค กัดแล้ว อื้อหือ ใหญ่ครับตัวนี้ อื้อหือ โอ้โห มีไซส์ มีไซส์ อื้อหือ โอ้โห จัดการนะฮะ โอเคครับ โอ้โห รุนแรง โอ้โห โอเค นี่นะครับท่านผู้ชม สวยๆ ครับตัวนี้ ไซส์งามๆ หมายน่าตีปลายางมากเลยครับ แต่แดดร้อนนะฮะ เดี๋ยวลองหลายๆ เหยื่อนะครับ เดี๋ยวลองปลายางด้วย ตกเท็กซัสด้วยครับ โอเค ต่อครับ ปลาน้ำขุ่น กัดทีเดียวไม่เอาอีกเลยฮะ ปลาอะไรวะ กัดไม่โดนเบ็ดด้วยนะ กัดแล้วก็ปล่อย ถ้าได้ทุกตัวที่กัดเนี่ย รวยแล้วนะเนี่ยวันนี้ รวย บอกเลยว่ารวย ปลาแม่งมีแต่ตัวเล็กๆว่ะ กบกูใหญ่ไปหรือเปล่าวะเนี่ย กัดแล้ว ตัวเล็กหรือเปล่าเนี่ย โอ้ปล่อยแล้วฮะท่านผู้ชม ตัวเล็กนะ ปลากัด แม่งตั้งหลายตัวแล้วนะ ปลากัดตั้งหลายตัวแล้วแต่ว่าตัวเล็กนะครับ บอครับ ดูมันไล่กัดลูกปลาฮะ น้ำตื้นๆนะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นนะ ไม่แดก เฮ้ยกัด ละอยู่ หรือเปล่า โอ้โห ตัวเล็กกัดไป เฮ้ยกัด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  โอ้โหตัวเล็กหรือเปล่าวะ อยู่ครับอยู่ เล่นกูซะนาน มานี่ลูก ใส่สวยฮะ กัด ปลายางนอนครับ สวยๆ โอ้โห กว่ามันจะกัด ใสสวยนะฮะ น่าจะ 3-4 ขีดได้อยู่ตัวนี้ อ่ะให้3อ่ะ โอเค โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ปลาก็กัดอยู่นะครับแต่ว่าตัวเล็กนะครับ ปลาเขาค่อนห่างนะครับว่าน้ำแห้งละหาตัวยากครับช่วงนี้ ปลาก็พอได้ครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าอาจจะ มีเหยื่อสดนะครับจะไปตกเหยื่อสด ตกปลาช่อนนะครับ โอเครอติดตามรับชมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ค่ำมืดแล้วครับเดี๋ยว กลับบ้านนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ